นี่ขนาดเป็นติ่งเกาหลีนะ ถ้าจะไปดูคอนหรือตามศิลปินเกาหลีอ่ะ ไปที่ญี่ปุ่นดีกว่า sansernนักข่าวมือถือ เพราะว่าไปง่ายประเทศเขาก็ต้อนรับเรามากกว่า ไปแล้วมันรู้สึกสบายใจอ่ะ รู้สึกว่าเขาอ้าแขนรับเราตั้งแต่เราถึงสนามบินละ ไม่โดนปฏิบัติเหมือนไปขอข้าวเขากินฟรี จะไปเที่ยวอ่ะปีละ 2 3 4 ครั้งเขาก็ไม่ว่า ถ้ามีตังค์อ่ะก็เลือกที่ที่คุณไปแล้วไม่รู้สึกประสาทแดกจะดีกว่า เพราะนะเสียเงินไปเที่ยวเนี่ยทุกคนนะก็หวังจะได้ประสบการณ์ที่ดี อยากจะมีประสบการณ์ที่น่าจดจำตัวเลือกเอเชียตะวันออกอ่ะมีเยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น หรือว่าไปจีนตอนเนี้ยเขามีสถานที่ท่องเที่ยวในแบบต่างๆ ไม่ว่าคุณจะชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ หรือว่าวัฒนธรรมเขาก็มีแบบที่สวยงาม แล้วอย่างน้อยๆอ่ะพวกเราไปอ่ะก็ไปได้แบบมั่นใจ ว่าเข้าได้จริงๆ ถ้าไม่ได้เข้าไปทำอะไรผิดกฎหมายในบ้านเขานะ ก็ไม่โดนถีบส่งกลับมาแบบเสียค่าเครื่องบิน ค่าที่พักฟรีๆแบบประเทศนั้นน่ะ คนอื่นอ่ะจะยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับเรานะ ถ้ายังไม่มีมาตรการที่ชัดเจน แบบนึกจะส่งกลับก็ส่งกลับงั้นน่ะ โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรแบบที่หลายคนเขาโดนกันน่ะ เราก็เลือกที่จะไม่ไปจะดีกว่า แล้วก็อย่าลืมนะ ประเทศที่สวยๆดีๆ แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยว ก็ยังมีอีกเยอะแยะ sansernนักข่าวมือถือ